กฎเหล็กข้อที่หนึ่งครับ จงทำตัวให้เป็นอาวุธที่ใครก็อยากครอบครอง คุณเคยเห็นคนที่ฆ่าลูกชายเจ้าของบริษัท แต่สุดท้ายได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้บริหารระดับสูง จนเกษียณอายุอย่างมีความสุขไหมครับ ฟังดูเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แต่ผู้ชายคนนี้ทำได้ครับ เขาคือกาเซี่ยง ชายผู้ถูกเรียกว่าปีศาจแห่งการเอาตัวรอดที่โหดที่สุดในสามก๊ก วีรกรรมพี่แกคือที่สุดครับ เริ่มต้นอาชีพด้วยการยุให้เผาเมืองหลวงจนวอดวายเพื่อหนีตาย เท่านั้นยังไม่พอ เขาเคยวางแผนสังหารเตียนอุย องครักษ์มือหนึ่ง และโจงั่ง ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของโจโฉจนตายเรียบ คำถามคือทำไมโจโฉถึงไม่ฆ่าทิ้ง ทำไมกลับอ้าแขนรับและปั้นให้ใหญ่โต เพราะกาเซี่ยงเข้าใจกฎเหล็กข้อที่หนึ่งครับ จงทำตัวให้เป็นอาวุธที่ใครก็อยากครอบครอง โจโฉรู้ดีว่าถ้าฆ่าทิ้งก็แค่สะใจ แต่ถ้าเก็บไว้ใช้มันคือสมองระดับพระกาฬที่จะช่วยให้ครองแผ่นดินได้ กาเซี่ยงทำให้ตัวเองมีค่าจนอยู่เหนือความแค้นส่วนตัว และกฎข้อที่สองที่โคตรพีคคือศิลปะแห่งความเงียบ มีครั้งหนึ่งโจโฉถามเรื่องการเมืองภายในครอบครัว เรื่องรัชทายาท กาเซี่ยงเลือกที่จะเงียบกริบ พอโดนถามย้ำเขาตอบสั้นๆแค่ว่าอ๋อข้าแค่นึกถึงจุดจบของอ้วนเสี้ยวกับเล่าเปียวอยู่ครับ แค่นั้นแหละครับ โจโฉตาสว่างทันที ไม่ต้องฟันธงให้เปลืองตัว ไม่ต้องสร้างศัตรู แต่ได้ใจเจ้านายไปเต็มๆ สรุปนะครับ ถ้าอยากรอดให้ได้แบบกาเซี่ยง จำสองข้อนี้ไว้ หนึ่ง อย่าเอาคอไปพาดเขียงในเรื่องที่ไม่ใช่หน้าที่ สอง สร้างคุณค่าให้ตัวเอง จนคนเกลียดแค่ไหนก็ยังต้องจ่ายเงินจ้างคุณ นี่แหละครับ วิธีผู้ชนะตัวจริง ใครชอบทริคสามก๊กแบบ dark ๆแบบนี้ กดติดตามแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากแชร์บอกเพื่อนด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนจะชอบ